สูงก็เบิ้ลสองเลย
เดี๋ยวเราไปโซนนกกันนะครับ เดินไปเรื่อยๆครับตาม
ครับแต่ตัวใหญ่มากครับ
สนับสนุนรายการโดยบานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหาร ซาตูอาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซุปเปอร์พรีเมียม PST ฟาร์มนกกรงหัวจุกแฟนซีและอาหารนกกรงหัวจุกสูตรสร้างความสมบูรณ์ให้กับนก ชาญหาดใหญ่ฟาร์มจำหน่ายนกกรงหัวจุกแฟนซีคุณภาพเผือกด่างสายเผือกและโอวัลติน อาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทสุดยอดอาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ท อาหารหลักซูเปอร์เทอร์โบ 4 in 1 เพื่อสุขภาพนกที่ท่านรัก อาหารกุ้ง BC Crayfish โปรตีนสูง แคลเซียมสูง โตไว ลอกคราบดี สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคนรักนกไทยแลนด์ครับผม ครับท่านผู้ชมครับและสำหรับรายการคนรักนกไทยแลนด์ของเราในวันนี้ครับเราจะพาท่านผู้ชมครับไปดูการเลี้ยงนกกรงหัวจุกของพี่ยานครปฐมครับบุกกันไปถึงบ้านเลยครับเรื่องราวของพี่ยารวมไปถึงประสบการณ์ในวงการนกกรงหัวจุกจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันได้ในรายการคนรักนกไทยแลนด์วันนี้กันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้มิ้นอยู่ที่หน้าบ้านพี่ยานะคะพี่ยาจะเป็นใครชื่อเสียงเรียงนามในวงการนกนั่นจะเป็นใครวันนี้คนรักนกไทยแลนด์จะพาท่านผู้ชมไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่ค่ะสวัสดีค่ะพี่ยา
ครับ
นี่นะคะนี่ก็เป็นพี่ยานะคะที่วันนี้คนรักนกไทยแลนด์จะพาท่านผู้ชมมารู้จักค่ะยังไงรบกวนพี่ยาแนะนำตัวกับทางท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผมชื่อยาครับถ้าชื่อจริงชื่อสัญญาขวัญแก้ว แต่ผม บ้านเดิมอยู่สงขลานี่ผมมาอยู่นครปฐมประมาณสัก 5-6 ปีแล้วครับ
ว่าแล้วก็ไหนๆก็มาถึงบ้านพี่ยาแล้วนะคะขอชมนก เด่นนกดังของพี่ยาหน่อยค่ะเมื่อกี้เห็นทำอะไรอยู่คะ
ได้ครับผม เมื่อกี้ก็เลี้ยงนกเอาให้นกอาบน้ำแล้วก็พี่ยาเอาน้ำทิ้งเขาอาบน้ำเสร็จแล้วก็เอาน้ำเขาทิ้ง
อื
เป็นนกด่างตัวนี้
ม อ๋อตัวนี้เป็นนกด่างแต่ว่าเอามาแข่งเหรอคะ
นกด่างสีดำครับผม เอามาแข่งครับ
ตัวนี้ที่ได้มาจากแถวไหนคะ
ตัวนี้พี่ได้มาจากนก เพื่อนคือเขาเอามาตอนแรกอะนกเขาไม่ค่อยสมบูรณ์แต่พี่เห็นว่ามันด่างดำแต่เขาเอามาแลกกับนกพี่
อืม
นกพี่นั้นพี่ซื้อมาตัวนั้นราคา 12,000เลยพี่ก็เขาบอกเขาขอแลกพี่เอาเลยขอแลกเข้าไป
ค่ะ อืม
ตอนนั้นเขาไม่สมบูรณ์คือนั่งเหมือนนกไม่สบายอ่ะ
อื
แล้วก็พี่เอามารักษาเขาเอามาให้กินอาหารให้กินหนอนรักษายากินเนี่ยเขาสมบูรณ์แล้วประมาณไม่กี่เดือนดีสมบูรณ์แล้วแข่งได้แล้วครับผม
ม อืมตรงนี้นี่อายุประมาณเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้ตัวนี้อายุเยอะครับอายุ10 กว่าปีแล้ว
โอ้แก่แล้วเหมือนกันแต่ว่ายังเล่นอยู่
แก่นกแก่แล้วครับ เล่นได้ครับผมนกด่างนี้
อื มค่ะ ที่ว่าเอามารักษาแล้วมาฟื้นฟูนี่ทำยังไงบ้างคะ
คือพี่เอามา ตอนแรกขาเขาจะเป็นอะไรนะเขาขึ้น เกล็ดแล้วพี่ก็เขาลือกมาแล้วพี่ก็เอามาทายาแสงหมึกที่ขาให้เขายืนได้ก่อนเมื่อก่อนเขายังยืนแล้วยังยืนวิ่งไม่ได้กระโดดเต้นไม่ได้พี่ก็ทายาให้เขาแล้วก็ให้อาหารเขากิน
อ ม ค่ะ อืม
ล้างทำความสะอาดให้ทุกวันนะเรากินดูแลเขาทุกวัน
อื
แล้วก็
ม
ให้กินกล้วยเปลี่ยนกล้วยเปลี่ยนอะไรทุกวันเนี่ยเริ่มร้องดีแข่งได้เลยครับ
อืมค่ะตอนนี้พี่ยาเลี้ยงเล่นอยู่กี่ประเภทอะคะ
ก็เล่นตอนนี้สองประเภทสามประเภทนะครับเพราะว่ามีเสียงทอง
ค่ะ
ดาวรุ่งแล้วก็นับดอก
อื
แต่ส่วนมากพี่ยาจะชอบเป็นนกเสียงทองนกพี่ยานะครับแต่ถ้าว่ามีนับดอกคือตัวไหนพอเล่นได้พี่ยาก็เอาไปเล่นนับดอก
ม อืมค่ะพูดถึงที่พี่ยาเลี้ยงเล่นมานี่เราเคยเจอกันที่งานถ้วยเมื่อที่ประจวบ
ครับผม ครับเดือนพฤษภา
ค่ะตอนนั้น ตอนนั้นพี่ยาได้ที่หนึ่งเลย
ครับผม
ที่หนึ่งประเภท
เสียงทอง
เสียงทองตอนนั้นเป็นถ้วยของในหลวงด้วย
ครับผม
ในหลวงรัชกาลที่เก้าเลย
ครับรัชกาลที่ 9ครับ
ใช่ไหมคะ ว่าแล้วขอไปชมถ้วยกันดีกว่าค่ะว่าจะมี ถ้วยอะไรบ้างนะคะ
ได้ครับผมเชิญทางนี้เลยครับ
ค่ะ บ้านพี่ยาน่าอยู่นะคะ
เชิญด้านหน้า ครับ เนี่ยก็ซื้อต้นไม้มาตกแต่งเขาปลูกหญ้าพี่ไม่ปลูกพี่ใช้ก้อนหินเพราะว่าสกปรกื
อ ม
ถ้วยรางวัลที่หนึ่งที่ได้วันก่อนเป็นของเจ้าเด่นชัยถ้วยแบบนี้ครับ
ที่งานที่ประจวบ
อ่านที่ประจวบวันเสาร์ที่ 21ครับผม
ที่ได้ที่หนึ่งเลยนะคะ แล้วก็นอกนั้นก็ยังมีถ้วยต่างๆอีกมากเลยนะคะอันนี้กรงอะไรคะ
ครับ มีกรงนก เป็นกรงไม้กรงของเพชรรัตน์และพี่ซื้อเป็นอาช้างข้างในครับเนี่ยเป็นฝังอาช้างเนี่ย13ซี่
อื ม อื
ลายดอกไม้แล้วก็นกอีกใบหนึ่งเป็นกรง
ม
ทรงปีกนกเขาเรียกนะ
อ่าฮะ
13 ซี่แต่ฝังอาช้างด้วย
วันที่รู้ว่าได้ถ้วยเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
อ๋อวันนั้นรู้สึกดีใจครับดีใจมากแต่ก็ คือวันนั้น นึกไม่ถึงนกเยอะแล้วมีน้องต้อมเขาน้องต้อมเพชรปฐมเอานกตอนนั้นน้องต้อมเลี้ยงให้อยู่
ค่ะ
น้องต้อมเอานกไปแข่ง แล้วเขาพี่ก็ดูอีกตัวเขาก็ดูอีกตัวตัวนี้ใช่ไหมพี่พาไปลง2ตัว
อืม
แล้วน้องต้อมพี่บอกพี่ยาวันนี้ได้ที่หนึ่งแล้วพี่ก็ดีใจว่าเจ้าเด่นชัยได้ที่หนึ่งครับผม
ค่ะพูดถึงเจ้าเด่นชัยเนี่ยก็เป็นนกแข่งอีกตัวหนึ่ง
ครับ
นะคะที่อยู่ในความดูแลของพี่ยาว่าแล้วเราไปชมกันดีกว่าค่ะ
ครับไปชมครับมีครับผม
ค่ะไปชมกันหน่อยดีกว่าค่ะ
แต่ปกติแล้วเขาใส่กรงพักแต่เจ้าเด่นชัยนี้ใส่ไม่ได้
ใช่ค่ะที่มิ้นไปทำรายการมาเขาก็จะต้องมีเปลี่ยนเป็นกรงพักแล้วก็จะต้องใส่กรงบินบ้างแต่ว่าเจ้าเด่นชัยนี่ไม่ต้อง
อ่า ไม่ครับ ไม่ต้องเขาจะไม่ร้องเดี๋ยวเขา
ไม่ต้องเขามีกรงประจำ
ครับผม ไปดูทางนี้ได้เลยครับ
มาดูวิธีแก้ปัญหานกจิกหางนะคะเป็น
ครับ ครับอันนู้นครับผม
การแก้ที่แปลกใหม่สำหรับเรา
เนี่ยครับ เนี่ยพี่จะเปลี่ยนหางให้เขาประจำ
ท่านผู้ชมดูนะคะจะมีหางห้อยอยู่ตรงนั้นนะคะ
ครับแล้วหางเขาจะเรียบร้อยเลยเห็นไหมปกติถ้า
ค่ะ
ปกติถ้าไม่ใส่หางตัวเนี้ยเขาจะปั่นหางเขาหรือปีกเขา
อื
มันจะคือน้องก็รู้นะนกปั่นหางนี่มันจะหางมันจะไม่เรียบร้อย
ม ค่ะค่ะ
ครับ และเขาเป็นนกที่เปลี่ยว เราเข้าใกล้เนื้อกลัวแต่เป็นนกที่ร้องเก่ง
อืม
เนี่ยใส่หางนี้ดูสิเขาขึ้นไปปั่นหมดอะ
ค่ะ
จิกขึ้นไปจิกเล่นถ้าอยู่ในผ้าบางทีนะพี่แอบดูนะเขายังขึ้นไปจิกหางเขาเลย
อื
ขึ้นไปจิกหางที่เรานั้นแหละแต่หางเขานี่ไม่เป็นไร
ม อ๋อ
เขาจะเวียนกรงจะติดอยู่นั้นเลยครับ
นี่ก็คือนิสัยของเขาที่
ครับนิสัยของเขา
พี่ยาเรียนรู้มา
ครับ
ร่วมกับตอนนั้นพี่ต้อม
ต้อมเพชรปฐม
อืมค่ะ
แล้วพี่ก็ไม่ให้บินกรงบินใส่กรงนี้อยู่ตลอด เวลาให้นอนกับกรงนี้เวลาว่าไปแข่งก็ใส่กรงนี้แหละ
ก็คือไม่เปลี่ยนกรงเลยเขาจะอยู่แต่ในนี้ตลอด
ไม่ ครับของเขา
ไม่มีอาการเครียดอะไรของเขาแล้วแต่
ไม่มี
ก็จะร้องปกติเลย
ครับ ครับเนี่ยเขาร้องปกติ
แต่ถ้าเมื่อไหร่เปลี่ยนปุ๊บก็จะอาจจะไม่ร้อง
จะไม่ร้องเลยเขาจะปั่นหางปั่นอะไรเขาเวียนหางเนี่ย
อืม อ๋อ
เพราะเขาเป็นลูกนกอยู่อีกนกอายุประมาณสัก4 ปีหรือ4 ปีครึ่งเนี่ย นกอายุไม่เยอะ
ค่ะ
แต่เขาเก่งเป็นนกที่ว่าทำถ้วยทำชื่อเสียงมาเยอะแล้ว
เห็นพี่ยาบอกว่าเขามักจะต้องอยู่แต่กรงของเขา ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีวิธีปรับยังไงหรือแต่งไงให้เขารักแต่กรงของเขาอย่างนี้ไหมคะ
อ๋อครับเมื่อก่อนกรงนี้ก็เป็นกรงไม่ใช่กรงเขานะแต่ก็
ค่ะ
พอพี่เอาไปเลี้ยงก็เอาใส่กรงนี้แต่ถ้วยน้ำเนี่ยเมื่อก่อนอยู่ข้างล่างเนี่ยข้างกับถ้วยข้างหลังเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็ตอนนั้นน่ะอยู่ที่น้องต้อมแต่นกชอบมานั่งที่ถ้วยน้ำเวลาจะร้องอ่ะเวลาไปแข่งเขาชอบมานั่งห่วงหน้า
อืม
แต่เขาไม่นั่งตรงนี้นั่งน้อยแต่มานั่งห่วงนี้มากกว่ากินน้ำด้วยนั่งด้วยแล้วร้องด้วยเลยยกถ้วยสูงหน่อยได้ระดับของเขากระโดดพอดีเลยจากห่วงนี้ห่วงนู้นน่ะ
ค่ะ อืม อ๋อ
เลยเวลานกนั่งร้องกรรมการก็มองเห็นชัด
อ๋อ
และเสียงก็ออกดีด้วย เลยปรับให้ขึ้นมาอยู่ไอ้สูงกว่านู้นเพราะนกถ้านั่งระดับนี้กรรมการมองจากไกลก็มองเห็นชัดแต่ถ้าว่านั่งข้างล่างนี่บางทีอาจจะบังเขาว่านกร้องไม่ชัดมั่งอะไรมั่งใช่ไหม
อืมใช่มันเพิ่งสังเกตนะคะว่าที่วางถ้วยน้ำนั้นไม่เท่ากันเห็นไหมคะนี่เป็นการใส่ใจนกนะคะปรับให้เข้ากับนกตัวนั้นๆนิสัยใจคอของนกตัวนั้นทางบ้านอย่าลืมนำเทคนิคแบบนี้ไปใช้นะคะวันๆนี่นั่งจ้องเลยว่าชอบอยู่ตรงไหนจะได้ปรับแบบนี้บ้างเผื่อจะได้ติดรางวัลอย่างเจ้าเด่นชัยบ้างนะคะ
ครับ ครับ
จากนกที่ ไม่ค่อยเล่น เล่นเล่นหยุดหยุดเขาจะเริ่มเล่นเล่นต่อเนื่อง
ที่ร้านขายดีมากครับจังหวัดประจวบครับเด็กๆน้องๆใช้บานาน่าทุกคน แล้วก็นกผมมาใช้บานาน่าได้ที่หนึ่งมาหลายครั้งครับผมมั่นใจเลยใช้บานาน่า
ผมเลือกใช้บานาน่าเพราะว่าบานาน่ามันกลั่นกรองมาจากธรรมชาติโดยตรงครับผม
PST ฟาร์มนกกรงหัวจุกแฟนซีหลากหลายสีให้เลือกสรรอาหารนกกรงหัวจุก PST สูตรสร้างความสมบูรณ์เสริมโครงสร้างให้กับนก PST สูตรแข็งสร้างความแข็งแรงร้องดีร้องทน PST ฟาร์มศรีสัชนาลัยสุโขทัยคึกริกร้องซาตูอาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซุปเปอร์พรีเมียมซาตูสูตรนับดอกปากเบานั่งสับนับยาวใหม่ซาโตวิทบำรุงสุขภาพนกช่วยให้นกสดชื่นก่อนเข้าแข่งขันเสมออาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทช่วยให้นกมีพลังเสียงดีขยันริกคึกคักตลอดการแข่งขันสมาร์ทฮาร์ทดูดซึมง่ายขับถ่ายได้เป็นอย่างดีเสริมสร้างความแข็งแรงพัฒนากระดูกบำรุงขนให้สวยงามสมาร์ทฮาร์ทมีให้เลือกถึง3สูตรด้วยกันสูตรเพิ่มความต้านทานโรคลดความเครียดสูตรเพิ่มพลังขยันร้องสูตรนกแข่งกล้วยหินมีพลังขยันริกอาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ท สนับสนุนรายการโดยชาญหาดใหญ่ฟาร์มจำหน่ายนกกรงหัวจุกแฟนซีคุณภาพเผือกด่างสายเผือกและโอวัลติน อาหารหลักซูเปอร์เทอร์โบ 4 in 1 เพื่อสุขภาพนกที่ท่านรัก อาหารกุ้ง BC Crayfish โปรตีนสูงแคลเซียมสูงโตไวลอกคราบดี อาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทสุดยอดอาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ท
เจ้าเด่นชัยนี่เป็นนกมาจากถิ่นไหนอะคะ
จากสงขลาครับพี่ซื้อมาจากตลาดนัด ซื้อมาราคา600 บาท
600 บาทวันนี้มันไม่ใช่600แล้ว
ครับผม ครับ
นะคะ
ตอนนี้มัน
ด้วยผลงานของมันนี่ไม่น่าจะใช่600แล้ว
ครับผม
พูดถึงนี้เอาเจ้าเด่นชัยมาเลี้ยงมาแข่งนานหรือยังคะ
ก็เอามาเลี้ยงอยู่ประมาณสัก ตอนนั้นอายุเขายังไม่ถึงปีพี่ก็เอามาเลี้ยงอยู่แล้วก็จะไม่เลี้ยงแล้วจะทิ้งก็ได้ด้วยให้ใครใครก็ไม่เอาเขาพี่ให้เขาไปเพราะนกเขา
อืม
เอามาก็ไม่สมบูรณ์นะ
ค่ะ
ใครก็ไม่เอาแล้วพี่ก็ไปทำงานต่างประเทศพี่ให้น้องเขาเลี้ยงไว้ให้ไปทำงานต่างประเทศเดือนเนาะมีน้องเขาเลี้ยงไว้
อืม
พี่กลับมาทีนี้มันร้องขึ้น
อ
มันร้องอยู่ตัวเดียวในห้องนะพี่เก็บไว้ในห้อง
ื ม
นกอ่ะ แล้วพี่ก็เอาไปซ้อมทีนี้น้องต้อมเพชรปฐมเขาเห็นเขาบอกว่าพี่ยานกตัวนี้อนาคตดี เขาขอไปเลี้ยงให้ได้ไหม
อื
พี่ก็ให้น้องต้อมเพชรปฐมไปแต่งให้ไปเลี้ยงนะแข่งครั้งแรกที่วัดไร่ขิงได้ถ้วยมารางวัลตอนนั้น
ม
เขาได้รางวัลที่10ถ้วยพระราชทานของพระเจ้าอยู่หัว วัดไร่ขิง
อื
ครับ
มค่ะ
นั้นครั้งแรก
นอกจากเจ้าเด่นชัยแล้วยังเห็นมีหลายตัวเลยนะคะอย่างตัวนี้นะคะตัวนี้ชื่อ
ตัวนี้ชื่อเพชรครับชื่อลุงเพชรนกลุงเพชร
นาย รุ่งเพชรนะคะ
ครับผม อันนี้เจ้าลุงเพชรเป็นนกเสียงด้วยเป็นนกเสียงที่ร้องเร็วเป็นนกร้องลากหวาย
อืม
แล้วก็ แต่เขาเป็นนกที่ร้องเร็วพี่ก็เอาไปนับดอกอยู่ด้วยแข่งเสียงทองด้วย
อืมเท่ากับว่าแข่งได้สองประเภทเลย
ครับแข่งได้3ประเภท
อ๋อได้สองประเภทเลย
ครับเสียงทองแล้วก็ดาวรุ่งแล้วก็นับดอก
อืมตัวนี้นี่ได้มานานยังคะ
ครับผม ตัวนี้พี่ได้มาประมาณสัก3 ปีแล้วครับ
อื
3 ปีแล้ว
ม
แล้วก็ มี
มีเจ้าตัวไหนอีกเอ่ย
ตัวนี้ พันศักดิ์ครับตัวนี้
อ่าพันศักดิ์
ชื่อเจ้าพันศักดิ์เป็นนกเสียงทองครับตัวนี้
อืมชอบเสียงทองใช่ไหมคะ
ครับพี่เป็นคนที่ชอบนกเสียงทอง
เพราะอะไรอะคะเพราะอะไรถึงชอบเสียงทอง
เพราะว่าพี่ เสียงทองพี่ว่านั่งฟังอยู่บ้านบางทีนะที่ไปแข่งนี้ไปแข่งแค่ว่า สนุก หรือว่าอะไรนะ คือไปสนุกกับเพื่อนนะไปแข่งอ่ะได้ก็จะดีใจไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพื่อความสนุกื
อื ม อืม อ ม
แต่ตามจริงอ่ะชอบฟังเสียงนกมากกว่าพี่อยู่บ้านพี่เป็นคนที่ว่าชอบฟังเสียงนก พี่ก็นั่งฟังเสียงนกอยู่บ้านเนี่ยเวลาพี่ไม่ไปไหนก็ฟังเสียงนกพี่ว่ามันเพลินแต่ถ้าเป็นนกนับดอกเนี่ยแล้วก็
อื มค่ะ มันร้องแป๊บเดียว
แป๊บเดียวแป๊บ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 นะแต่เสียงทองเนี่ยมันน่าฟังไอ้เลือกดูนกพี่ต้องว่าถ้าเสียงทองแล้วต้องว่าแบบนกต้องร้องเสียงดังหรือไม่ก็มีแกนออกหรือน้ำเสียงเหมือนเจ้าเด่นชัยเนี่ย
อื ม ค่ะ
พอร้องออกมามีแกนออกหรือว่าเพลงยาวใช่ไหมเพลงพี่ก็ คือจะบอกไม่ถูกแต่ฟังรู้ว่ามันเป็นนกเพลงยาวร้องเพลงเสียงดังแกนออกเนี่ยไม่พอร้องแบบเนี้ย
อืม อืม
แกนก็ออกมาน้ำเสียงก็ออกมา เลยเอาไปทำเสียงทองได้แต่ต้องฟัง
อืม
และต้องดูนกด้วยว่านกเล่น เราไปซื้อนี่เราเอามาเนี่ยนะซื้อมาน่ะ นกส่วนมากจะซื้อมาใช่ไหม
ค่ะ
ก็ส่วนมากเป็นนกในลาวเล่นบนลาวอะไรแบบเนี้ยเหมือนเจ้าพันศักดิ์
อื ม
เจ้า ลุงเพชรเนี่ย
ค่ะ
ที่ซื้อนกที่เขาเล่นบนลาวมาแล้วทางใต้แต่พี่ก็เอามา
อื ม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกนกทางใต้แล้วก็จะอยู่บนราวแต่ว่าไปดูแววมัน
ถูกต้อง ครับ
นะว่ามันมีแววแบบไหนและร้องเล่นได้ไหมแล้วก็เอามาแต่งเพิ่ม
ครับ ได้ ครับ
เวลาเอามาแต่งเพิ่มมีวิธีบิ้วมันยังไงไหมคะ
ก็ ตอนแรกถ้าพี่เอามาจากใต้มาเล่นที่ภาคกลางนี้ ช่วงเดือน2 เดือนแรกนี้เขาอาจจะไม่เล่นเพราะอากาศเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
พี่ต้องเก็บไว้ก่อนหรือไม่ก็ลากไปเที่ยวแบบนี้ไปซ้อม
อ
ให้ถ่ายคนถ่ายอะไรครับขึ้นมาเล่นตอนนี้นกเล่นแล้วตรงนั้นเลยครับพอพี่เอามาจากใต้นั้น
ื ม ก็เหมือนเอาเขามาปรับสภาพก่อน
ใช่ครับ
ให้เขาปรับสภาพกับถิ่นใหม่ที่ใหม่ก่อนอืม
ครับ อาหารการกินเขาเปลี่ยนบางทีนะทางนู้นเขาให้กินอาหารเหมือนว่า กินไม่เหมือนกันอ่ะแล้วก็เรามาเปลี่ยนอาหารเปลี่ยนน้ำใช่ไหม
ค่ะ อืม
บางเมื่อก่อนนกทางใต้บางทีเขาให้กินน้ำประปาน้ำเนี่ยแต่นกพี่น้ำประปาไม่เคยกินกินแต่น้ำขวดน้ำอันเนี้ย
ค่ะ อืม น้ำดื่มเป็นน้ำดื่มเลยอ
น้ำดื่มครับโพลาริสเพราะว่าน้ำประปามีคลอรีนอยู่ทำให้นกซึมเศร้าได้
ืม อ๋อ
ครับ เออใช่แล้วพี่เขาให้กินน้ำดื่มเนี่ยน้ำซื้อน้ำโพลาริสให้เขากิน
อืมเป็นน้ำดื่มเลยนะคะ
แล้ววันหนึ่งต้องเปลี่ยน2 ครั้งเช้าครั้งเย็นครั้ง
ไปถึงน้ำ
ครับน้ำ
อืมเช้านี่มีเวลามาเตรียมนกที่ประมาณกี่โมงได้คะ
ก็ตอนนี้ พี่อยู่บ้านได้พี่ไม่ไปทำงานพี่อยู่บ้านเช้ามาประมาณ8-9 โมงเช้าพี่ก็เอานกออกมาแขวนตากแดดแล้ว
ค่ะ
ประมาณสักชั่วโมง หรือ2 ชั่วโมงแล้วทีนี้ก็ ให้เขาอาบน้ำ
เริ่มอาบน้ำแล้ว
เริ่ม ตอนแรกออกมาแล้วเปลี่ยนอาหารเปลี่ยนกล้วยเปลี่ยนน้ำให้เขาแล้วก็ตากแดด
ค่ะ
ให้เขาเล่นแดดสักพักแล้วพี่ก็ ทีนี้พอเล่นแดดสักพักพี่ก็เอามาเข้าร่มหน่อยหนึ่งแล้วก็เอาเข้าไป ล้างกรงล้างเขี้ยนะล้างถาดนก แล้วก็ใส่น้ำให้เขาอาบ
อืม
น้ำตากแดดประมาณสักชั่วโมง2 ชั่วโมง หรือไม่ถ้าแดดร้อนจัดก็สัก2 ชั่วโมงพี่ก็เก็บแต่ถ้าแดดไม่ร้อนแล้วพี่ตากไว้แบบนี้แหละ
อ
เพราะนกืถ้าเปิดไว้เนี่ยเขาจะดีกว่าใช่ไหมเขาสบายใจ
ม ค่ะ
ถ้าเก็บไว้มันเขาจะเครียด
แล้วพอตอนเย็นพอตอนบ่ายนี่ก็เริ่มอาบน้ำเปลี่ยนน้ำอะไรเสร็จแล้ว
ครับ เปลี่ยนน้ำ
จะเอาเข้านอนตอนประมาณเวลาเท่าไหร่คะ
เข้านอนประมาณสัก4 โมงเย็น4 โมงครึ่ง4
อ
โมงเย็นืพี่ก็เก็บนกเอาเข้านอนพี่ก็เปลี่ยน
ม
คือว่าเปลี่ยนน้ำเขาแล้วนะเช็ดขี้เช็ดถาดแล้วก็เกลี้ยงอีก เพราะว่าพี่ล้างเสร็จพี่ก็ถาดออกมาตั้งแบบเนี้ย
ค่ะ
แล้วใส่ถาดแล้วเกลี้ยง
เอามาผึ่งให้แห้งอะไรให้แห้งแล้วก็เอาเสียบกลับไปให้เหมือนเดิมคือดูแลความสะอาดให้เรียบร้อย
ครับ ครับ คือตอนเข้านอนไม่มีขี้ที่ถาดอ่ะ
อื
นกก็เหมือนคนใช่ไหมเรานอนที่สะอาดแล้วก็นอนหลับสบาย
ค่ะ
ใช่ไหมถ้าคนไปนอนที่เราก็นอนไม่หลับ
อ
พี่ก็ทำถาดให้เขาสบายเขาก็นอน
ื ม
แล้วก็ไปไว้ในห้องนก เปิด มีตัวดูดให้เขาเพราะเป็นนกมันอยู่ในห้องดูดออกมา
ค่ะ
มีพัดลมดูดออกมา
อืมค่ะมีวิธีตากแดดยังไงบ้างครับมันมีผลไหมคะเรื่องการตากแดดนี่
คือการตากแดดนี่มีผลครับคือว่าอย่างไรเราก็ให้อาบน้ำแล้วพยายามให้รู้ว่าตากแดดเนี่ยให้นกขนแห้ง ก่อนที่จะเก็บ
อื
ใช่ไหมเพราะนกนี่เราตากแดดนี้
ม
เราเหมือนพี่ไม่ตากแดดเยอะเราพี่ตากแดดสัก 2 อย่างมากคือ3 ชั่วโมง
อืม
ใช่ไหมตากแดดสัก2 ชั่วโมงถึง3 ชั่วโมงเพราะเหมือนคนอ่ะเราถ้าตากแดดเยอะขนก็จะกรอบเมื่อเราตากทุกวันเนี่ยทุกวันทุกวันทุกวันขนก็จะกรอบแล้วพอขนกรอบแล้วขนไม่สวยนกก็จะไม่เล่น
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ อ๋อ
แต่ถ้าเราตากแดดน้อยหรือว่าเราพอให้รู้ว่าขนเขาแห้งแล้วเราก็เก็บเขาให้เขาพักผ่อน
อื
เราก็ได้เล่นระยะยาวเพราะว่าขนจะสวยแล้วนกก็จะ
ม อื ม
นกนี่ถ้าขนสวยแล้วจะอึด
อ๋อ
ใช่ไหมมันอยู่ที่ขนอยู่ที่สภาพความสมบูรณ์ขนสวยแล้วนกจะอึด
อืม ทีนี้มีวิธีดูแลขนยังไงบ้างไหมคะ
ก็เหมือนที่พี่บอกดูแลขนเขาก็ให้เขาอาบน้ำทุกวันพยายามให้อาบน้ำทุกวัน แล้วก็เปลี่ยนน้ำดื่มให้เขานอนที่สะอาดเพราะเขา
แล้วถ้าอย่างช่วงถ่ายขนล่ะคะ
นอนที่ ช่วงถ่ายขน ช่วงถ่ายขนก็พี่ก็ย้ายไปไว้บ้านหนึ่ง
อ่า
ใช่ไหมพี่มีอยู่อีกบ้านหนึ่ง
เพื่ออะไรคะทำไมถึงมันอยู่ด้วยกันไม่ได้
คือนกถ่ายขนกับนกไม่ถ่ายขนเนี่ยเขาจะกลัวนก เพราะนกช่วงถ่ายขนนี้เหมือนว่าเขาเจ็บตัวเขา
อ่อนแอ
อ่อนแอแต่นกนี้จะข่มเขาแล้วพอขนก็ดีทีหลังเขาอาจจะไม่เล่นนะ
อ่า อืม อ๋อเหมือนกลัวไปซะแบบนี้
ใช่ใช่ใช่เพราะนกถ่ายขนนี่ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยร้องเขาจะนั่งซึมเหมือนใช่ไหม
อืม
แต่ พยายามแยกเขา แล้วให้เขากินอาหารใส่อาหารแล้วกินให้สมบูรณ์2 วันหรือว่า วันหรือ2 วันไปดูเขาว่ามีน้ำมีอาหารเปล่าหรือมีขี้ในถาดเยอะเปล่า
อืม
ช่วงที่ถ่ายขนถ้าว่ามีขี้เยอะก็เอามาล้างหรือไม่ก็ให้เขาอาบน้ำหน่อยตากแดดอ่อนๆที่มีเลี้ยงอยู่อีกบ้านหนึ่ง
อืม อืม
อันนั้นนกถ่ายขน
ก็เหมือนแบบเป็นสถานที่ที่พักผ่อนเลยไปเลยใช่ไหมคะฟื้นตัวฟื้นฟูเลย
ครับครับ ครับ
พอถึงพอขนเต็มอะไรดูท่าชั้นเชิงดีก็ย้ายกลับมาบ้านหลังนี้แล้วก็มา
เอากลับมาอีกครับมันตัวนี้แหละตัวนี้ไอ้เจ้าหล่อเนี่ย
ไอ้เจ้ารอ
คนดีแล้วเพิ่งไปแข่งมาเมื่อวาน เป็นนกเสียงแต่พี่เอาไปนับดอกแล้ว
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีครับเนี่ยเขาเริ่มร้องดีแล้วแต่พรุ่งนี้ว่าจะเอาไปแข่งอีก
อืม อันนี้คือเคยถ่ายขนมาแล้ว
ทายผลแล้วเพิ่งเต็มมาครับ
พอ พอเพิ่งเต็มมาพี่ก็เอาลุยเลย
ครับเอาไปลากเล่นก่อนลากเล่นไปซ้อมกัน
อืม อ
แล้วก็
ื ม
จะไปแข่ง
เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชมมีเทคนิคดีๆนะคะ เช่นใส่หางเข้าไปให้มันปั่นหางโดยที่มันจะไม่มาจิกหางตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการให้เขาดูแลตัวเองหรือตากแดดนานไปก็ไม่ดี นี่ก็เป็นอีกหลายเทคนิคดีๆจากพี่ยานะคะ ที่ให้ความรู้ในรายการคนรักนกไทยแลนด์ของเราวันนี้ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะเวลาหมดลงแล้วนะคะ ต้องลากันไปพร้อมกับพี่ยาเลยค่ะ วันนี้นะคะ คนรักนกไทยแลนด์นะคะ รู้สึกดีค่ะ แล้วก็ เป็นเกียรติมากนะคะที่ได้มาเยี่ยมเยียนแล้วก็มาเที่ยวบ้านพี่ยาครั้งนี้นะคะ ดูแลกันอบอุ่นเสมือนอยู่บ้านตัวเองเลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ลาไปพร้อมกันพี่ยาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สนับสนุนรายการโดยบานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหาร ซาตูอาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซุปเปอร์พรีเมียม PST ฟาร์มนกกรงหัวจุกแฟนซีและอาหารนกกรงหัวจุกสูตรสร้างความสมบูรณ์ให้กับนก อาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทสุดยอดอาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ท ชาญหาดใหญ่ฟาร์มจำหน่ายนกกรงหัวจุกแฟนซีคุณภาพเผือกด่างสายเผือกและโอวัลติน อาหารหลักซูเปอร์เทอร์โบ 4 in 1 เพื่อสุขภาพนกที่ท่านรัก อาหารกุ้ง BC Crayfish โปรตีนสูง แคลเซียมสูง โตไว ลอกคราบดี อาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทช่วยให้นกมีพลังเสียงดี ขยันริก คึกคักตลอดการแข่งขัน สมาร์ทฮาร์ทดูดซึมง่ายขับถ่ายได้เป็นอย่างดี เสริมสร้างความแข็งแรง พัฒนากระดูก บำรุงขนให้สวยงาม สมาร์ทฮาร์ทมีให้เลือกถึง 3 สูตรด้วยกัน สูตรเพิ่มความต้านทานโรค ลดความเครียด สูตรเพิ่มพลังขยันร้อง สูตรนกแข่งกล้วยหิน มีพลังขยันริก อาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ท ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือเทคนิคต่างๆ ในการเลี้ยงนกกรงหัวจุกโดยพิยานครปฐมครับ ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของรายการมากๆเลยครับ ช่วงต่อไปของรายการครับ เป็นช่วงคนรักนกรีพอร์ตครับผม อาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทสุดยอดอาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ท ช่วงคนรักนกรีพอร์ต ไปกันที่การแข่งขันนกกรงหัวจุกมหกรรมรวมน้ำใจการกุศลครั้งที่ 14 ณ สนามกีฬากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานี จัดการแข่งขันโดยพี่ปุ๊ละม่อมและสทตีน้อยครับ วัตถุประสงค์ของงานในครั้งนี้ครับ เพื่อมอบทุนการศึกษาให้เด็กขยันเรียนแต่ขาดทุนครับ ภายในงานการแข่งขันครั้งนี้ครับมีการแข่งขันนกกรงหัวจุก 4 ยก 8 ดอก VIP นกกรงหัวจุก 4 ยก 8 ดอก Open รวมไปถึงนกกรงหัวจุกเจ้าเสียงทองและสากลด้วยครับ และนี่ก็คืองานดีๆที่เกิดขึ้นมาครับ ภาพต้องขอขอบคุณภาพและข่าวจากพี่บุคลีจนะมากๆเลยครับ ไปกันที่การแข่งขันนกกางเขนดง ชิงถ้วยเกียรติยศพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ ซึ่งจัดการแข่งขันโดยคุณประวิตรแคโอชาภายในงานครับมีการแข่งขันนกกางเขนดง 2 ประเภทด้วยกัน คือประเภทสากลชิง 30 รางวัล และประเภทสำนวนทอง นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันนกซอฮูอีกด้วยครับ การแข่งขันในครั้งนี้ครับรายได้ช่วยน้องเพื่อการกุศลให้กับโรงเรียนกำเนิดนพคุณอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศครับที่คุณประวิทย์แคโอชานำมาฝากเรากันครับ อาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทสุดยอดอาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ท ครับท่านผู้ชมครับสำหรับช่วงคนรักนกรีพอร์ตท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนครับสนใจจะร่วมรายงานความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับวงการนกไทย ก็ติดต่อกับทางรายการได้เลยครับ ช่วงต่อไปของรายการครับเป็นช่วงคลิปเด็ดคนรักนกครับผม อาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทสุดยอดอาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ท ครับท่านผู้ชมครับสำหรับช่วงคลิปเด็ดคนรักนกท่านผู้ชมสามารถส่งคลิปนกชนิดไหนก็ได้ครับเข้ามาร่วมสนุกกับทางรายการทางอีเมลหรือแฟนเพจของรายการก็ได้ครับวันนี้เวลาของรายการได้หมดลงแล้วขอบคุณผู้สนับสนุนครับบานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหารมีจำหน่ายแล้วทั้งอาหารนกกรงหัวจุกและนกกระเขนดงซาตูอาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซูเปอร์พรีเมียม PST Farm ฟาร์มนกกรงหัวจุกแฟนซีและอาหารนกกรงหัวจุกสูตรสร้างความสมบูรณ์ให้กับนก สุดยอดอาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทอาหารนกกรงหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทชาญหัดใหญ่ฟาร์มจำหน่ายนกกรงหัวจุกแฟนซีคุณภาพเผือกด่างสายเผือกและโอวัลติน อาหารหลักซูเปอร์เทอร์โบ 4 in 1 เพื่อสุขภาพนกที่ท่านรัก อาหารกุ้ง BC K-Fit โปรตีนสูงแคลเซียมสูงโตไวลอกคราบดีขอขอบคุณผู้สนับสนุนของรายการมากๆเลยครับวันนี้เวลาของรายการได้หมดลงแล้วแนะนำติชมรายการของเราผ่านทาง Facebook ได้ที่คนรักนกไทยแลนด์พบกันใหม่ครับทุกวันอาทิตย์ 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปทาง CAT Channel วันนี้สวัสดีครับ